ดอกนี้เพื่อเตีย
สวัสดีครับ สมตุ๋ยนะครับ คนบ้านาฬิกานะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมไม่ได้อัพวิดีโอลงช่องเลยนะฮะ น่าจะ 4 เดือนได้นะครับ ออกไปใช้ชีวิตมานะครับ เบื่อเบื่อ ไปหาอะไรให้กับตัวเองไปแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องกลับมาทำคลิปให้ เพื่อนๆทุกๆคนในช่องได้ดูกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่ยังคิดถึงตัวแอดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทักมาผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับ จะมีอยู่คนหนึ่งนะครับเขาติดต่อเข้าไปผ่านเบอร์โทรศัพท์ของคุณบัวเลยนะ ก็คือเป็นคนที่ผมให้จัดการทุกๆอย่างเกี่ยวกับช่องนะครับ แล้วก็เพราะว่าผมเองจะไม่ได้ให้เบอร์ส่วนตัวหรือว่าให้ไลน์ส่วนตัวอะไรนะครับ ว่าอยากจะซื้อนาฬิกาให้แฟนอะไรแบบนี้ให้ผมแนะนำหน่อยนะฮะแล้วก็ ผมก็ตอบไปเท่าที่ผมตอบได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับที่คิดถึงกันนะครับ นาฬิกาประจำคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับคือแบรนด์นาฬิกา synoke นะครับ อ่านตรงตัวเลยนะครับ SYNOKE synoke นะครับ ซึ่งตามที่ผม คาดคะเนไว้นะครับ synoke น่าจะเป็นแบรนด์ภายใต้เครือข่ายของตัวแบรนด์ S-Chemy ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ synoke 9912 นะครับ ได้กลิ่นอายของนาฬิกาแบบยุค 2000 ต้นยุค millennium นะฮะหรือว่าที่เด็กๆรุ่นใหม่เขาเรียกกันว่า Y2K นะครับ ผมว่านาฬิกาเรือนนี้มันมีกลิ่นอายประมาณนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูหีบห่อของเขากันก่อนนะ ซื้อมานะครับเขาจะใส่ซองแบบนี้มาให้นะครับ นี่นะฮะจะเป็นซองแบบนี้ รหัสรุ่นของเขานะครับ 9912 Silver นะครับ เรือนที่สั่งมาจะเป็นเรือนสีเทานะฮะ บอกหมดเลยนะครับ แฟชั่นนะครับ 2024 นะครับ 0415 นะครับ วันที่ 15 เดือน 4 นะครับ ก็คือวันที่ผลิตนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ค่อนข้างจะสดใหม่มากๆนะครับ นาฬิกาก็จะถูกสอดมากับกระดาษอันนี้นะ จะถูกสอดกับกระดาษนี้มานะครับ กลิ่นผมว่ามันมีความคล้ายนาฬิกาสวอตนะครับ ที่มันจะเสียบกระดาษมาแบบนี้นะฮะนาฬิกาสวอตรุ่นแรกๆนะ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะไม่ได้ซื้อสวอตเลยนะครับปัจจุบันนี้ แล้วก็มี เมนูเมยูนะครับแล้วแต่จะเรียกนะฮะ ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับ เป็นกระดาษแบบนี้เลย นะเอาจริงๆเมนูใช้ได้จริงด้วยนะ ผมก็หัดใช้ตั้งค่าต่างๆ ผ่านไอ้เมนูอันนี้นี่แหละนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมีการสอนตั้งเวลาเหมือนเช่นเคยนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัว manual คู่มือนั่นเอง สำหรับ case size ของเจ้าเรือนนี้นะครับตามสเปคระบุไว้ว่า 3.31 เซนติเมตรนะครับก็ถ้าตีเป็นมิลลิเมตรก็ 33 มิลนะครับแต่วัดจริงจะได้ประมาณนี้นะครับ 31.9 มิลนะฮะหรือว่า 32 มิลนั่นเองนะฮะ lug to lug นะครับเอาจากจุดที่ยื่นที่สุดนะครับ 34.7 มิลลิเมตรค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ lug สายนะ 17.6 มิล น่าจะใส่สาย 17 มิล นะครับใส่สาย 17 มิล 16 มิลอะไรแบบนี้ได้นะครับเพราะว่า ตัวหลังสายเขาจะเป็นแบบนี้นะครับตามสไตล์นาฬิกาสปอร์ต เรามาพูดถึงแบรนด์นี้กันอีกสักนิดหนึ่งนะฮะจริงๆแบรนด์ synoke เนี่ย มันมีมานานมากแล้วนะครับเท่าที่ผมไปดูในคลิปใน YouTube เองนะครับที่มีการรีวิวเนี่ยบางคลิปวิดีโอเองมีอายุวิดีโอนะครับที่ได้โพสต์ลงไว้เนี่ยร่วม10 ปีก็มีนะฮะคลิปบางคลิป8 ปีที่แล้วนะครับแสดงว่า synoke เนี่ยเขาทำ มานานมากแล้วนะครับเท่าที่ผมคิดเนี่ยเขาอยู่ในโรงงานเดียวกับ SKME หรืออยู่ภายใต้แบรนด์ SKME แน่นอนถ้าเราพิมพ์ใน Google นะฮะ นี่นะฮะ synoke watch นะครับเราจะเห็นเลยว่ามันมีมาแบบ มันมีเยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะมีมานานแล้วนะฮะรูปร่างหน้าตาโมเดลคือใช้ของ SKME เลยนะครับแต่ว่าวางตลาดมาขายถูกกว่า SKME ลงมาอีกนะครับคือขายแบบคือเป็นนาฬิกาที่ใช้แล้วทิ้งไปเลยนะครับเมื่อพังไม่ต้องไปหาสายเปลี่ยน คุณใช้แล้วคุณทิ้งไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับเห็นโลโก้ไหมฮะ synoke คล้ายของ SKME ไหม ไม่ว่าจะเป็นตัวสีตัวอะไรนะครับสีลุ้งแบบนี้ SKME ชัดๆนะครับผมจะเอา SKME เรือนนี้นะฮะเอามาเทียบให้ดูนะครับกับตัวเนื้อพลาสติกนะฮะ นี่ครับ วัสดุของตัวเรือนเนี่ยมันเป็น ABS นะครับทำสีเนาะนี่ครับเช่นกัน เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันมากนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมลงมติไว้ตรงนี้เลยว่าเจ้าเรือนเนี้ย มันคือ SKME แน่นอนอยู่ในโรงงานเดียวกันแน่ๆแต่ว่าเขาจัด ตลาดไว้ขายในแบบราคาถูกเป็นนาฬิกาที่ใช้แล้วทิ้งไปเลยอะไรแบบนี้นะครับสำหรับตัวยี่ห้อเนี้ยนะครับโมเดลที่มีรีวิวเยอะมากๆแล้วก็เป็นตัวดังของแบรนด์เขาเลยเนี่ยมันจะมีกันอยู่2ตัว โมเดลตัวนี้ นะครับตัวที่ก๊อปทรงคาซิโอ นะครับ ตัวนี้คือมีรีวิวอยู่ใน YouTube เนี่ย เยอะมาก นะครับตัวนี้นะฮะตัวที่2ที่เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งมาไม่นานนะครับแล้วก็มีรีวิว เยอะมากเช่นกันนะครับและเหมือนกับว่า ค่อนข้างจะได้รับความนิยมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ นะครับตัวเนี้ย สวยนะแต่ว่า ตามสไตล์ของผมเองนะครับ ก็จะพยายามหาตัวแปลกๆที่ไม่มีตัวจริงให้ดู ไม่มีรีวิวเอามาถ่ายแล้วกันเช่นเจ้าเรือนนี้นะครับ ก็ไม่แน่ว่าผมก็อาจจะเป็นช่องแรกที่เอารุ่นนี้มาถ่ายนะครับ อันนี้ก็สวย นะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ขายอยู่ใน AliExpress นะครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวรองลงมานะฮะที่ฮิตมากๆเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้แหละ ที่ผมบอกนะครับ เจ้าโมเดลนี้นะครับ 9912 นะครับ มันจะมีฝาแฝดของมันด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่นาฬิกาเหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ยี่ห้อนั้นเขาจะทำออกมาหลายสีมากๆ เดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น โรงงานเดียวกันนี่แหละหมดนาฬิกาอันเดียวกันเลย แต่ว่าเขาคงจะเอาไป ตีแบรนด์ของตัวเอง นะครับ ขายในโซนประเทศเขาอะไรแบบนี้นะฮะ โอเค คราวนี้เรามาลงรายละเอียดตัวนี้กันเลยนะครับ วัสดุนะฮะ อย่างที่บอกเลยเป็นพลาสติก ABS นะครับ ไซส์เล็กมากนะครับ ทรงเคสนาฬิกาก็จะเป็นทรงแบบ สี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นทรงเหมือนมีความคล้ายๆถังเบียร์อยู่เหมือนกันนะฮะ ตัวสายนะครับ เป็นสายยางธรรมดาเลย นะฮะ เป็นยาง PU นิ่มๆนะครับ นี่นะฮะ นิ่มนะครับ ใส่สบายนะฮะ หัว buckle เป็นสแตนเลสนะครับ สแตนเลสทั่วไปเลยนะครับ นี่นะฮะ ตัวกระจกเองจะเป็นกระจกอะคริลิกนะครับ เป็นกระจกอะคริลิกนะ ประเภทพวกกระจกอะคริลิกหรือว่าเรซินเนี่ย ก็ต้องบอกกันเลยว่าไม่กันรอยขีดข่วนแน่นอน นะฮะ แค่คุณหายใจใส่มันนะแม่งก็เป็นรอยแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงผ้าเช็ดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีฟิล์มยางนะฮะแปะมาให้จากโรงงาน นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้ามันแปะมาสวยแล้วก็ไม่ต้องไปแกะมันนะ เพราะว่าได้ทำให้จอมันไม่เป็นรอยนะ เพราะว่านาฬิกาเราควรต้องใช้งานมันถูกต้องไหม แต่เราก็คงจะไม่อยากให้หน้าปัดมันเป็นรอยนะฮะ แต่ถ้าสมมติว่ามันแปะมาไม่สวยแปะมาแบบเอียงๆเละๆเนี่ย เราสามารถลอกออกนะฮะ แล้วก็แปะเข้าไปใหม่ได้นะครับ รีดเข้าไปเดี๋ยวมันก็เรียบเองนะฮะ อันนี้ผมก็ลอกหลายรอบแล้ว นะ ลอกแล้วก็แปะเข้าไปใหม่นะ มันก็เลยจะมีแบบ แอบมีฟองอากาศนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเพื่อการใช้งานในระยะยาวเนาะ เราก็ไม่อยากให้หน้าปัดมันเป็นรอยเนาะ แต่หน้าปัดประเภทพวกอะคริลิกหรือว่ากระจกพลาสติกทั้งหลายเนี่ย มันสามารถ ขัดลบรอยได้นะครับ ก็ถ้าจะให้ดี ปิดฟิล์มมันไว้นั่นแหละครับ มันก็จะไม่เป็นรอย แล้วก็ไม่ต้องมานั่งขัดด้วย ด้านหลังของนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นฝาหลังสแตนเลสไขน็อตสี่มุมตามสไตล์นาฬิกาสปอร์ตแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ Water Resistant นะครับ 5 บาร์นะครับ ระดับการกันน้ำ 5 บาร์ แต่เท่าที่ผมอ่านในสเปคเนี่ยเขาระบุอย่างชัดเจนเลยว่า ใส่ ล้างมือนะครับ ล้างมือโดนละอองฝน โดนน้ำพันผ่านจุ่มน้ำไม่ได้นะครับ เขาระบุแบบนี้เลยนะ Made in China นะครับ Multi Function Watch นะครับ Stainless Steel Back นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจากหน้าจอให้ดีๆนะฮะ จะสังเกตกันได้เลยว่า ตัวฟอนต์ของ ดิจิตอลเนี่ย มันจะเป็น2สีนะครับ สังเกตได้เลยมันจะเป็น2สีนะฮะ มันจะเป็นสีกรมนะครับ สีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็สีแดง แล้วก็ตัดด้วยสีดำอันนี้ นะครับ นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบในเรือนนี้มากๆนะครับ ก็คือจอมันมี3สีนั่นแหละนะครับดำน้ำเงิน แดงนั่นเองนะครับ แต่มันก็จะมีผลในเรื่องของการเปิดไฟนั่นเองนะครับ เพราะว่าพอเราได้เปิดไฟจริงๆแล้วเนี่ย สีที่มันส่องสว่างออกมาจริงๆ ก็จะเห็นแค่แบบตัวเลขหลักๆตรงนี้ นะครับ ตัว วินาทีอะไรแบบนี้ที่เป็นสีแดงแทบจะมองไม่เห็นเลย ตัวแสงไฟของเรือนเนี้ยมันก็ไม่ได้สว่างมากนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ กดไฟนะฮะปุ่มซ้ายบนเนาะ นี่นะ ไฟจะได้ประมาณนี้ สังเกตไหมครับว่าตำแหน่งที่เป็นสีแดงเนี่ยมันจะไม่ค่อยสว่างเนาะมองไม่ค่อยเห็นเลย มันจะเห็นแค่ตัวที่เป็นสีน้ำเงินอะสีหลักของมัน นี่นะฮะ ประมาณนี้นะไฟมัน แต่จริงๆมันก็สวยแหละ แต่แค่มันไม่ได้สว่างมาก ประมาณนี้ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แอดมินเองนะครับ ข้อมือ 6.75 นิ้วนะครับ 17 เซนติเมตรนะครับ กับนาฬิกา case size 32 มิลลิเมตรนะครับ กับหน้าตานาฬิกาสปอร์ตทรงวินเทจแบบนี้นะฮะ ขึ้นข้อออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ feeling ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ตามภาพเลย ช่วงนี้ผมจะเสียงแหบๆหน่อยนะ นี่นะครับ ตามภาพจริงๆอ่ะ ผมว่ามันก็ ไม่ได้เล็กมากบนข้อมือของผมนะ ผมโอเคกับมันมากๆนะครับ หลังๆมาจะค่อนข้างอินกับ นาฬิกาไซส์เล็กๆนะครับเพราะรู้สึกว่า อากาศมันร้อนช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะนาฬิกาสายยาง body พลาสติกนะครับ แล้วก็พวกดิจิตอลเนี่ยช่วงนี้ผมจะอินเป็นพิเศษเลย เพราะฉะนั้นหลังจากคลิปวิดีโอเนี้ยอาจจะเห็นนาฬิกาดิจิตอลหลายคลิปหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมใช้ใส่จริงในเหตุการณ์ปัจจุบัน เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับแทบจะไม่อยากใส่นาฬิกาเลยด้วยซ้ำพวกนาฬิกาเหล็กนาฬิกาสแตนเลสไม่ได้จับไม่ได้เอามาใส่เลยนะครับ ล่าสุดที่ใส่บ่อยๆก็ตัว Omega X Watch นะครับพลาสติกนะฮะ bio ceramic นั่นอะ ใส่บ่อยมากเพราะว่า มันเบาสบายนะฮะ แล้วก็มาใส่พวกในนาฬิกาดิจิตอลสปอร์ตแบบพวก SKME พวกอะไรนี่แหละนะฮะเอามาใส่นะฮะ นี่ครับ feeling จะประมาณนี้ ตัว case size เองเขา 32 มิลก็จริงนะครับ แต่ด้วยความที่ผมบอกครับว่ากลิ่นอายของนาฬิกาเรือนนี้มันมีกลิ่นอายของนาฬิกายุค 2000 ยุค millennium นะครับ Y2K ในยุคสมัยนั้นการออกแบบนาฬิกาจะมีความแบบอวกาศนิดนึงหลุดๆนิดนึงนะครับ ตัวเรือนแบบนี้นะครับ จะมีแบบตัวเรือนจะแบบอ้วนๆเอียงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวสายกับตัวเรือนจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ มันจะเป็นการออกแบบสไตล์ประมาณนั้นนะ ผมรู้สึกได้กับเจ้าเรือนนี้ และผมก็ชอบมากๆนะครับ นี่นะฮะด้วยความที่ตัวเรือนมัน 32 มิลก็จริงนะครับ แต่ตัวสายเขารับกับตัวเรือนแบบเต็มเรือนแบบนี้ มันเลยทำให้นาฬิกาดูพอดีมากๆ ดูไม่เล็กจนน่าเกลียดนะครับ นี่นะฮะ ข้อมือ 17 เซนนะครับ ข้อมือเกือบเกือบ 7 นิ้วนะฮะ แขนซ้ายผมจะ 6.75 นะครับ แขนขวา 7 นิ้วเลยนะฮะ แขนขวาใช้บ่อยนะ แอดถนัดขวา นี่นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูฟังก์ชันภายในเครื่องกัน ตั้งค่าและสอนการตั้งเวลาครับ มาครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าโหมดของเขามีอะไรบ้างนะครับ ปุ่มซ้ายล่างนะฮะ ชัดเจนนะครับ ปุ่มโหมด กดไปหนึ่งทีจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นหน้าตาสำหรับการเอาไว้จับเวลานะครับ กด start นะฮะ ตามตัวอักษรเลยนะ start reset นะครับ start ไปหนึ่งทีจะเป็นการจับเวลาไปข้างหน้านะฮะ จับเวลาไปข้างหน้านะ นี่นะ เมื่อเราจะหยุดก็กดปุ่มเดิมนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ reset กลับไปเป็นที่เลข 000 แบบนี้นะครับ กดโหมดอีกหนึ่งทีนะฮะ ซ้ายล่างนะฮะ นี่นะครับ ก็จะกลับเข้าสู่โหมดนาฬิกาปกติ นี่กดเข้ามาอย่างนี้หนึ่งที ทีที่ 2 อันนี้คือการตั้งนาฬิกาปลุกแบบที่เราต้องการจะตั้งเวลามันนะครับ วิธีการตั้งก็ง่ายๆเลยฮะ ใช้การ control ตัวเลขผ่าน 2 ปุ่มนี้นะครับ ขวาบนจะเป็นการนี่นะฮะ เปลี่ยนตัวเลขนะฮะ เปลี่ยนตัวเลขนะครับ ง่ายๆเลยนะ ปุ่มขวาล่างเป็นการสลับตำแหน่งนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งกลับไปที่เที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนเหมือนเดิมเนาะ กดค้างได้เนาะ เที่ยงคืนก็จะต้องเป็น 12 แล้วก็ข้างหลังจะต้องเป็นตัว A นะครับ โอเค อันนี้เป็น P ไม่ใช่นะฮะต้องเป็นกลับไป นี่ถ้าเป็น 12A นะครับโอเค ฟังก์ชันก็โหมดก็จะประมาณนี้แหละนะเท่าที่ใช้มานะครับ คราวนี้ผมจะสอนการตั้งนาฬิกา เดี๋ยวผมจะสอนการตั้งเวลาก่อนที่จะไปสอนตัวการตั้งปลุกตั้งอะไรทั้งหลายสำหรับการตั้งเวลานะครับกดเข้าที่โหมดนะครับซ้ายล่างนะครับ1ที2ทีนะครับแล้วก็ทีที่3ให้เลขวินาทีกระพริบแบบนี้นะครับนี่คือการตั้งเวลานั่นเองนะครับ การกดเลื่อนตัวเลขนะครับใช้ขวาบน ขวาล่างคือปุ่มสลับตำแหน่งนะครับอันนี้นะฮะตอนนี้มันกระพริบอยู่ที่วินาทีเนาะขวาล่าง นะครับ มันมาที่นาที ถ้าเราต้องการจะเลื่อนนาทีก็กดปุ่ม ขวาบนเนี่ยฮะ ก็จะเลื่อนเห็นไหม สลับตำแหน่งไปตั้ง เวลาขวาล่าง แค่นี้เองนะครับก็ใช้ปุ่มขวาล่าง อีกหนึ่งทีนะครับก็จะเข้ามาตั้งวันที่แล้วนะครับตามหลักของการตั้งวันที่แบบสากลนะครับ ให้จำไว้เสมอนะครับแอดพูดในทุกๆคลิปเลยว่า วันที่ จะอยู่หลังเดือนเสมอนะครับถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย วันที่ไม่ต้องขึ้นตรงนี้เดือนต้องอยู่นี่ถูกปะแต่ถ้าเป็นการตั้งนาฬิกาเนี่ย เดือนขึ้นก่อนตามด้วยวันที่นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือวันที่นะครับทำเหมือนเดิมเลยฮะใช้ปุ่มขวาบน ในการเปลี่ยนตัวเลขเนี่ย วันนี้วันที่8ใช่ไหมวันนี้วันที่8แอดจะ กดไปที่เลข8เหมือนเดิมแล้วกันนะ เกิน ถ้ากดค้างมันก็จะวิ่งเร็ว8ขวาล่างสลับตำแหน่งไปตั้งเดือนซึ่งวันนี้เป็นเดือนมิถุนายนเดือน6ถูกต้องอยู่แล้วนะครับกดสลับตำแหน่ง อีกหนึ่งที จะเป็นการตั้งวัน7วันนะครับกระพริบด้านบนนี้นะครับวันนี้คือวันเสาร์ Saturday นะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูนะ นี่นะฮะ เราสามารถกดขวาบนในการเลือกวันได้เลยให้ถูกต้อง นะครับ เลือกตำแหน่งอีกหนึ่งที ก็จะกลับมาสู่หน้าหลักแล้วแสดงว่าการตั้งเวลาของเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด ซ้ายล่างเพื่อออกสู่หน้า โฮมปกติ เรียบร้อยนะครับ การตั้งเวลาแบบ12ชั่วโมงหรือว่า24ชั่วโมงนะ คือนาฬิกาประเภทเครื่องที่มันไม่ได้แพงมากมันใช้การกดตัวเลขไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับนี่นะครับมันใช้การกดเลื่อน ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมตั้งเป็นแบบ12ชั่วโมงนะก็จะขึ้นเป็นตัว P ข้างหน้าแบบนี้ถ้าเราต้องการตั้งเป็น24ชั่วโมงนะ ตอนนี้2ทุ่มนะครับ2ทุ่มเท่ากับ20นาฬิกามันจะต้องเป็น20ใช่ไหม เรากดไป นี่ฮะ ให้ตัว P ข้างหน้าหายไป เห็นไหมจะเข้ามาเป็น20ละ อันนี้ก็จะเป็น รูปแบบ24ชั่วโมงคราวนี้ถ้าต้องการกลับไปเป็น12ชั่วโมงก็คือ2ทุ่มเลข8เนาะมันจะต้องเป็นตัวเลข8แล้วก็ตัว P กดไปข้างหน้าเรื่อยๆ นะครับตอนนี้มา A แล้วนะครับ กดไปเรื่อยๆฮะจนมาถึงเลข8โอเคเนี่ยนะฮะ เป็น 2 ทุ่ม 34เรียบร้อยละขึ้นตัว P ตัวนี้เลยนะครับ ก็ใช้การกดไปข้างหน้าเรื่อยๆนั่นแหละมันก็จะสลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ระหว่าง12ชั่วโมงไปเป็น24แล้วก็ไปเป็น12นะครับตั้งแบบนี้แหละนะฮะถ้าดูตามผม ก็จะทำได้นะครับแต่ระวังงงนิดนึงมันชอบงงนะฮะ นาฬิกาดิจิตอลนะครับต่อให้เป็นยี่ห้อเดียวกันนะหน้าตาแม่งคล้ายๆกันเลยตั้งไม่เหมือนกันสักเรือนนะฮะ SKME นี่ตัวแสบเลย แอดถ่ายมาหลายเรือนมากปวดหัวทุกเรือนนะครับนาฬิกาดิจิตอลเนี่ยเป็นอะไรที่ถ่ายรีวิวแล้วเหนื่อยมากเพราะเราต้องมาสอนตั้งไงแล้วมันตั้งยากมันตั้งไม่เหมือนกัน มันไม่ยากหรอกมันงง คราวนี้นะครับผมจะมาสอนเปิดปิดนาฬิกาปลุกนะครับสำหรับรุ่นนี้เองเนี่ยนาฬิกาปลุกเนี่ย มันจะมี2ปลุกนะครับก็คือนาฬิกาปลุกที่เรา ตั้ง เวลากับการปลุกแบบเตือนรายชั่วโมงหรือว่าครบชั่วโมงนั่นเองนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ขึ้นกระดิ่งอยู่นะครับซึ่งกระดิ่งอันนี้คือสัญลักษณ์ของ นาฬิกาปลุกที่เราตั้งตัวเลขไว้นะครับวิธีที่จะเปิดปิดนะครับก็แค่กดปุ่มขวาบนค้างไว้หนึ่งที นะครับ แล้วก็กดขวาล่าง โลโก้รูปกระดิ่งก็จะหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและ ไหนๆก็กดปุ่มขวาบนให้ดูละเมื่อเรากดปุ่มขวาบนค้างไว้แบบนี้จะเป็นการดู วันที่นะครับวันที่กับเดือนเนาะ เหมือนกันครับถ้าเรากดปุ่มล่างขวาล่างค้างไว้ ก็จะเป็นการดู เวลาของนาฬิกาที่เราตั้งปลุกนะครับและเรากดซ้ายบนอีกหนึ่งทีก็สามารถเรียกกระดิ่งขึ้นมาได้เหมือนกันก็คือเป็นการเปิดปิดเสียงนั่นเองนะครับถ้าเราจะไม่ใช้เขาก็ปิดไป นะครับหรือจะเปิดแบบนี้ก็ได้ สลับกันก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับสำหรับการเปิดปิดตัวฟังก์ชัน นาฬิกาปลุกแจ้ง ครบชั่วโมงนะครับ ให้เรากดปุ่มขวาล่างค้างไว้ก่อน ให้สังเกตจากแถบ สัปดาห์ข้างบนนี้ให้ดีๆนะครับวัน7วันนะสังเกตให้ดีๆ กดค้างไว้นะครับ ถ้าตรงนี้ขาวแบบนี้นะครับไม่มีสีแสดงว่าเราปิดไว้ถ้าเราต้องการเปิดนะครับ ให้กดแบบนี้ครับ กดขวาล่างค้างไว้หนึ่งทีและกดซ้ายล่างพร้อมกัน ปึ๊บ มันจะต้องขึ้นมาเต็มแบบนี้ นะฮะสีจะต้องขึ้นมาเต็มแบบนี้เท่ากับว่าเราเปิด การเตือนรายชั่วโมงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนกันครับถ้าเราจะกดปิดกดค้างไว้ เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นสีอยู่กดซ้ายล่างพร้อมกันกับขวาล่างนะฮะเพื่อปิด ปึ๊บมันจะหายไป นะครับ มีแค่เท่านี้เองสำหรับเรือนนี้ตั้งประมาณนี้เลย ถ้าดูตามผมยังไงก็ตั้งได้ไม่งงแน่นอน โอเคนะครับสรุปนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะฮะ synoke นะครับ9912นะครับต้องขอสรุปไว้แบบนี้ว่า เรือนจริงเขาสวยกว่าในภาพมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่า ถ้าพูดถึงราคาของเขาที่ผมซื้อมาเนี่ย มันไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับแต่ว่าแบรนด์ synoke เนี่ยผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ใช้แบบไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ อย่าไปคาดหวังกับมันมากว่ามันจะกันน้ำได้ดี นะครับอย่าไปคาดหวังว่า ใช้ไปแล้วถ้าสายพังสายขาดจะทำยังไงจะหาสายเปลี่ยนยังไงอะไรแบบนี้คือผมจะบอกแบบนี้นะครับว่า ราคาที่ผมซื้อมานะครับมัน ไปซื้อสายเปล่าๆอ่ะยังแพงกว่ามันเลยนะฮะคือนาฬิกาประเภทพวกนี้มันถูกออกแบบมาให้เราใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยอะไรแบบนี้หรือซื้อเรือนใหม่ไปเลยนะครับเพราะนาฬิกาเรือนนี้ผมได้มาในราคาแค่100 บาท คุณฟังไม่ผิดนะฮะ100 บาท นะครับเป็นโมเดลใหม่ด้วยเป็นโมเดลปีใหม่เพิ่งออกมาไม่กี่เดือนนี่เองนะฮะสำหรับเจ้าโมเดลตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่ผมกำลังจะบอกว่าใส่แล้วสายมันพังเนี่ยสายมันขาดอยากเปลี่ยนสายเผลอๆค่าสายแพงกว่ามันอีกนะถ้าให้เราหาสายแบบเดิมแบบนี้เลยเนี่ยมาใส่ให้เขาเลยจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยากนะครับเพราะว่าตามที่เพื่อนเห็นเนี่ย ผมว่ามันน่าจะยากนะครับอาจจะต้องไปแปลงใส่เป็นสายไนล่อนสายนาโต้นะครับ ข้อต่อแบบนี้ก็สามารถหาหัวต่อ G-Shock นะครับหรือว่าตัวหัวต่อที่เป็นวิสัยพวก spring bar แปลงใส่ได้เลยนะอันนี้ผมคิดว่าผมทำได้นะครับ ก็ให้เป็นรูปแบบนั้นไปนะครับนาฬิกาประเภทพวกนี้มันใช้แล้วทิ้งไปนะฮะแต่ผมเชื่อว่าจะต้องมีคนแบบผม หรือเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นแบบผมเนี่ยที่ ก็รู้สึกเสียดายเพราะมันคงไม่พังให้หรอกตัวเรือนอ่ะมันก็คงจะเป็นเหมือน รุ่นพี่มันเหมือนพวก SKME นะครับที่นาฬิกาสไตล์เนี้ย สายจะไปก่อนตัวเรือนเสมอ นะฮะโอเคนะครับราคา100 บาทนะครับแล้วเขาก็จะมี2สีด้วยกันนะฮะอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีดำนะผมจะขึ้นรูปไปให้ดูตรงนี้ด้วย ตัวโมเดลสีดำมันจะมีความดุดันนะฮะดุดันไปเลยนะครับส่วนสาเหตุที่แอดเลือกสีเงินสีนี้มาเนื่องจากว่า อยากให้มันได้กลิ่นความเป็นวินเทจนะครับเพราะว่าแอดรู้สึกว่าตัวสีเงินเนี่ยมันจะมีความเป็นวินเทจ มากกว่าตัวสีดำสีดำมันจะมีความเป็นสปอร์ตจ๋าเลยมีความดุดันดูแข็งแกร่งอะไรแบบนี้นะฮะก็โอเคครับ มันสวยทั้งสองสีคราวนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนแล้วว่าใครชอบสีไหนก็ไปซื้อสีนั้นก็ได้เลยนะฮะราคา100 บาทตอนนี้รู้สึกว่าจะขึ้นมาเป็น108 บาท มันก็ยังถูกอยู่ดีก็สำหรับนาฬิกายี่ห้อนี้นะผมก็สั่งมาอีก น่าจะมี 2-3 เรือนนะครับสั่งมาอีกนะครับก็เดี๋ยวจะเอามา ทำคลิปให้เพื่อนได้ดูกันนะครับก็พยายามจะคัดสรรโมเดลที่มันไม่มีรีวิวตัวโมเดลที่มันหาดูตัวจริงยากๆนะครับเดี๋ยวจะเอาเรือนพวกนั้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับและที่สำคัญคือโมเดลพวกนั้นมันจะต้องเข้าตาผมด้วยผมต้องรู้สึกว่ามันโอเคมันน่ามาถ่ายและมันคิดว่าน่าจะใช้ได้ดีเพราะถ้ามันไม่ดีจะไม่ทำคลิปลงนะครับ ลองเอามาเทียบกับเจ้า Eskimi เรือนนี้นะ ที่เคยทำคลิปรีวิวไว้นะฮะอยากให้เพื่อนๆได้ดูให้เพื่อนๆได้เทียบไซส์กันนะ นี่นะฮะมันต่างกันมากเลยนะครับนี่ ไอเรือนนี้น่าจะประมาณ37มิล36 37นะครับเรือนนี้32นะครับต่างกันพอสมควรนะฮะ ถ้าเป็น Eskimi นะครับนาฬิกาดิจิตอลเขาจะใช้เป็นกระจกเรซินนะครับส่วนเจ้าเรือนนี้นะครับใช้เป็นกระจกอะคริลิก นะ สุดท้ายก็พลาสติกเหมือนกันเป็นรอยเหมือนกันนะครับแอดเลยจะต้องติดฟิล์มไว้แบบนี้เพราะถ้าไม่ติดฟิล์มนะครับ จะเป็นสภาพ แบบนี้ นี่คือไม่ติดฟิล์ม นะครับ ลายบานเลยนะครับแต่มันก็สามารถ ลบรอยได้ด้วยน้ำยาโพลีวอชตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นแอดลบให้ดูนะ อยากเห็นทำคลิปเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นคลิปแบบปัจจุบันเลยอย่าลบเรือนนี้ก็ได้นะฮะลายเยอะดีเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับใช้น้ำยาตัวนี้นะ สำหรับกระจกพลาสติกนะครับเรซินอะคริลิกได้หมดเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะอยากให้ผมนะครับแอดมินสมตุ๋ยนะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสมตุ๋ยด้วยนะครับสามารถสนับสนุนผมได้ในหลายๆช่องทางนะครับกดแตงให้ผมด้วยก็ได้นะครับผมก็จะหมั่นกลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะฮะอยาก มีอะไรอยากจะเสนอแนะอยากจะเห็นนาฬิการุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถมาเม้นคุยมาเม้นบอกกันได้ด้วยนะครับสามารถเม้นได้ทั้งในใต้คลิปคลิปนี้นะครับไปเม้นในชุมชนก็ได้นะฮะ รวมถึงเม้นในคลิปวิดีโอ short ที่ผมพยายามจะลง ก็ได้นะครับและผมพยายามจะหาสิ่งใหม่ๆนะครับนอกเหนือจากนาฬิกานะครับ อยากจะรีวิวอย่างอื่นบ้างอ่ะที่เราซื้อมาใช้อะไรแบบนี้นะฮะก็ยังไงฝากสนับสนุนฝากดูกันด้วยนะอาจจะมีของอย่างอื่นบ้างนะครับของ IT พวก แกดเจิตต่างๆอย่างอื่นที่เราซื้อมาใช้เราก็อยากจะเอามานำเสนอนะครับจะได้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ในช่องนี้นะครับ นาฬิกายังคงมีเหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่มันขาดจากช่องนี้หรือหายไปจากช่องนี้ไม่ได้นะครับยังไงฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม